ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับมาอยู่กับผม Diw tv นะครับผมทุกคนตอนนี้เราก็ไปอยู่กันใน map ขุดเหมืองกันอีกแล้วนะครับทุกคนแล้วเดี๋ยววันนี้เนี่ยนะครับทุกคนผมนะครับผมก็จะมานะครับผมสอนนะครับทุกคน AFK นะครับสำหรับมือใหม่นะครับแล้วก็บอกจุดฟาร์มจุด AFK ที่ดีที่สุดแล้วนะครับทุกคนในตอนนี้สำหรับมือใหม่เนาะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวสำหรับผู้เล่นแบบเก่าๆเนี่ยที่อยากจะฟาร์มเวลฟาร์มเงินเดี๋ยวอีกจุดหนึ่งเดี๋ยวผมก็ค่อยทำคลิปมาบอกอีกทีหนึ่งละกันนะครับเดี๋ยวนี้ก็มาสำหรับจุดมือใหม่ก่อนละกันนะครับทุกคนก็โอเคครับก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมที่จะกดไลค์แชร์ Subscribe ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับทุกคนแล้วก็อย่าลืมนะครับไปใช้บริการร้าน Nemo Shop ด้วยนะครับก็มีขายนะครับผม map นี้เหมือนกันนะทุกคนแบบไก่ตันนะครับผมเยอะแยะมากมายเลยแล้วก็มี map อื่นๆด้วยนะครับก็อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับสำหรับ Nemo Shop นะโอเคไปถ้าไปใช้บริการแล้วหรือกดไลค์ให้ผมแล้วก็ไปรับชมคลิปพร้อมกันเลยทุกคนไปเลย let's go คือตอนนี้ผมก็ยังไม่ค่อยหายดีนะครับแต่ก็ดีขึ้นแล้วนะฮะเสียงก็เริ่มกลับมานะครับนะเดี๋ยวเรามาเริ่มเลยทุกคนก็ AFK เนี่ยนะครับผมจะให้ใช้นะครับทุกคนแอปนะครับผมมูมูในการ AFK มาเดี๋ยวเราเนี่ยก็ไปดูกันเลยครับผมก็ให้ทุกคนนะครับมาโหลดมูมู Player ในนี้นะครับทุกคนนี่ก็เป็นแอปนี้เลยนะครับผมก็โหลดไปเลยนะครับ download for Windows เลยนะครับทุกคนโอเคแล้วก็โหลดแล้วก็ติดตั้งไว้เสร็จเรียบร้อยนะครับผมพอโหลดเสร็จแล้วนะครับทุกคนแล้วก็เข้าแอปมามันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะครับแต่ใครที่โหลดมาใหม่ก็ยังไม่มีนี้เนาะให้กด new ไปนะครับแล้วก็ create คือเพิ่มมานะครับประมาณนี้แต่ผมเนี่ยได้โหลดมาเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็เข้าไปเลยทุกคนนี่นะครับผมเข้าไปเลยนี่แล้วก็รอสักครู่นะนี่ทุกคนพอโหลดมาเข้ามาเสร็จนะก็จะเป็นประมาณนี้ให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปตรงนี้นะครับแล้วก็ Play Store นะแล้วทุกคนก็ไปโหลด Roblox ก่อนเลยนะครับไปโหลด Roblox เลยนะเนี่ยเข้าไปปุ๊บไปโหลดอะไรเรียบร้อยนะครับผมแต่ผมเนี่ยโหลดไปแล้วนะครับนี่ก็เป็นอันนี้เลยก็เข้ามาแล้วก็ล็อกอินอะไรตามปกติเลยนะครับผมนี่นะครับตามปกติเลยนะโอเคเราเลื่อนลงมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้โหเมาส์ผมก็ไม่ค่อยดีด้วยโอเคเข้าไปที่ map นี้นะครับนี่ เราก็กด play ไปเลยกดเริ่มไปเลยนะฮะแต่ว่าสูตรนี้ผมแนะนำไม่ใช้นะครับทุกคนสำหรับโลก2นะครับคนที่อยู่โลก2เนาะแล้วก็ pickaxe เนี่ยให้เป็น pickaxe 10,000นะครับทุกคนก็คือ pickaxe อันนี้นะครับนี่ เก็บเงินให้ซื้ออันนี้ได้ก่อนนะครับนี่อันนี้มาก่อนเนาะถือว่าเป็นอันเริ่มต้นสำหรับโลกนี้นะฮะก็ซื้อมาเลยนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วเราก็นะครับให้ทุกคนเนี่ยวิ่งมาตรงนี้นะฮะนี่วิ่งมาตรงนี้เลยปึ๊บนะครับกดยิงปืนใหญ่ขึ้นมานะครับจุดฟาร์มอยู่ตรงนี้นะคือแบบ AFK ไว้แต่ผมแนะนำนะครับเวลา AFK ไปก็ดูไปด้วยนะครับทุกคนเพราะว่าบางทีมันมีคนแกล้งเราไงลากมอนมาตีให้เราตายอะไรพวกนี้นะครับก็ต้องดูไปด้วยแล้วแบบของมันก็มีเต็มเนาะ พอเต็มแล้วก็ค่อยเอามา craft เอามาขายแล้วก็มา AFK จุดเดิมนะครับ อุ้ยทำไมกระโหลกมันเยอะอุ้ย parry ไม่โดนอุ้ยผมโอ้ slow เดี๋ยว อุ้ย parry ไม่ทันนะครับโอเคมึงมานี่ parry ปึ๊บ parry โอ้ย parry ไม่โดนโอเคตายนะครับเนี่ยทุกคนวิ่งมานะคือขวาชิดยาวมาเลยนะครับ มาเลยวิ่งยาวมาปื๊บตรงนี้นะครับอันนั้นปล่อยพวกรุ่นใหญ่เขาฟาร์มไปนะนี่ทุกคนก็มาตรงนี้นั่นเองนะครับ นี่ก็คือจุดนี้นะฮะเห็นไหมมันจะมีคน AFK นะครับวิธีแล้วก็ลากมอนมานี่นะครับผมแล้วตีเขาไปนะครับนี่ครับแต่มันเป็นวิธีที่ไม่ควรทำนะทุกคนแต่ว่าผมก็ทำประจำ <laughs> ให้มันตีเขาไปก่อนนะครับโอเคนะครับนี่มันก็จะตีเรื่อยๆนะครับเห็นไหมทุกคนคือบางคน AFK ไม่สนใจจอครับไม่สนใจจอก็ตายไปซะนะครับแล้วตรงนี้ก็จะเป็นจุดฟาร์มของเรานะฮะเดี๋ยวรอนะครับนี่ใกล้ตายแล้วนะฮะ นี่อันจะไม่ต้องมีเหลี่ยมกันบ้างนะครับทุกคนถ้าไม่เหลี่ยมก็ไม่ได้นะฮะโอ้ยแต่เขามีเกาะกันเว้ยเขาใกล้ตายผมต้องลากมอนอีกนี่ครับลากมาออกมานี่ออกมานี่ออกมานี่นะครับลากมา ออกมาออกมานะครับนี่ลากมานะครับ ลากมาหาไอ้นี่เลยออกมาเดินออกมาดิเดินออกมาดิตีดอตีดอเดินออกมาเดินออกมาตีมัน ตีมันนะครับโอ้โหโอ้โหเขามีแบบสะท้อนไงโอเคแต่ตายยังเรียบร้อยครับ <laughs> เรียบร้อยนะครับแล้วคราวนี้เราก็มาฟาร์มกันชิวๆนะครับ นี่ทุกคนก็คือจุดตรงนี้เลยนะฮะ ให้ทุกคนเนี่ยนะถือ pickaxe นะครับแล้วก็เล็งกลางๆไว้มันจะได้ตี2อันพร้อมกันเนาะให้ทุกคนเนี่ยกดมาตรงนี้นะครับ3จุดตรงนี้ปุ๊บแล้วก็คำว่านี่ครับ operation นะครับ recorder ปุ๊บแล้วกดบวกไปปุ๊บแล้วก็ create ปุ๊บแล้วทุกคนคลิกจอรัวๆครับ นี่คลิกไปสักประมาณ 5-6 วินะครับผม นี่คลิกอย่างนี้หรือ10วิก็ได้นะครับอย่างนี้นะฮะกดรัวๆไปปุ๊บอย่างนี้นะปุ๊บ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 แล้วก็กดนี่ stop ปุ๊บแล้วเราก็ save เอาเป็นแบบว่าAFK อ่ะแค่นี้ก็ได้นะพิมพ์ว่า AFK ขุดเหมืองหน่อยแล้วกันขุดเหมืองนะครับAFK ขุดเหมืองนะฮะ save ไปปุ๊บนะพอได้นี้มานะครับทุกคนให้ทุกคนเนี่ยนะครับมากดตรงนี้ปุ๊บแล้วก็เปลี่ยนอันนี้นะฮะ เป็น Infinity Unit อย่างนี้ปุ๊บแล้วกด save ไปปั๊บนะครับแล้วก็ทุกคนกด play ไปเลยนี่ครับปุ๊บแล้วก็ปล่อยไว้อย่างนี้เลยครับทุกคนปล่อยไว้อย่างนี้เลยนะฮะมันก็จะวน loop ไปเรื่อยๆนะครับแล้วจะยืน AFK ตรงนี้ชิวๆไปเลยนะครับคือมันจะปล่อยได้แบบยาวๆเลยนะทุกคนแต่ทุกคนก็ต้องมาดูด้วยนะครับเผื่อมีคนแบบกูเมื่อกี้ <laughs> ที่แบบว่าเอามอนมาตีนะครับก็แบบว่า วางไว้ก็พับจอมา5นาทีพับดูครั้งหนึ่งก็ได้นะครับทุกคนขยันดูนะครับแล้วบางทีแบบของเราเต็มก็จะได้เอาของไป craft นะครับเพราะเกมนี้มันก็ไม่สามารถ AFK ค้างคืนได้เนาะเพราะของมันจะเต็มนั่นเองนะฮะ เนี่ยเราก็ยืนฟาร์มไปหรือว่าใครอาจจะหาแบบว่า potion มากินไว้ด้วยก็ได้นะครับผมเอา potion lucky มากินด้วยก็ได้นะก็จะดีนะครับถือว่าดีเลยนะ แล้วก็มีโค้ดด้วยนะครับผมก็ทิ้งไว้ให้แล้วทุกคนก็อย่าลืมไปใช้โค้ดกันแต่ตอนนี้คือผมฟาร์มมาก็ เลเวล37แล้วนะครับ ก็คือแบบผม AFK มาวันนั้นผมเวล20นิดๆมั้งเล่นตั้งแต่บ่าย3ถึงแค่6โมงเย็นเองทุกคนคือเวลขึ้นเยอะมากปล่อย AFK แค่จุดนี้นะครับแล้วก็จะไปอีกจุดหนึ่งได้คือเราต้องใช้ pickaxe ที่ราคา 67,000 ขึ้นไปนะไอ ที่ขุด 60,000 ขึ้นอ่ะเอามันมาอีกแล้วเว้ยมันมาแย่งอีกแล้วนะครับแต่ก็ต้องทำใจทุกคนก็ ตรงนี้ก็อาจจะแบบมีคนมากวนนะครับไอ้นี่ก็น่าใช้สูตรเดียวกันกับกูนะเนี่ยใช่ไหมผมว่ามอนวิ่งมาแน่เลยอ่ะนะครับต้องระวังเนี่ยเห็นไหมทุกคนมันจะมีคนแบบนี้อยู่นะครับแบบกูเมื่อกี้นะครับก็ต้องระวังด้วยนะฮะ นี่กูเห็นนะดิกูเห็นนะดิทำไมหนอไม่ต้องครับผมเห็นครับตัวทีผมเฝ้าจอ โทษทีครับผมเฝ้าจอนะครับผมมันรู้ว่าทำอะไรไม่ได้มันก็จะมายืนแทรกเราอยู่เงี้ยนะฮะ หรือว่าเราก็ลองไปหา เซิร์ฟคนน้อยๆนะเดี๋ยวผมก็จะมาสอนวิธีทำให้แบบว่าเข้าเซิร์ฟคนน้อยได้เหมือนกันนะครับ มันมีวิธีอยู่นะมันมีวิธีนะครับแต่ว่ามันในคอมนะเราก็อาจจะต้องเปิด auto click อีกแบบนึงนะครับแต่ถ้าแบบในโทรศัพท์เดี๋ยวผมก็บอกว่าต้องทำไงเนาะเดี๋ยวเราก็มาดูกัน นะครับนี่เห็นไหมเราก็ตีกันไปว่าอาจจะแย่งกันหน่อยแต่ผมว่าตอนนี้มันอาจจะเฝ้าจออยู่เว้ย มันระแวงนะมันรู้ว่าผมจะฆ่ามันแน่ๆนะฮะ แล้วเขาได้ไปก่อนอะดินะครับ โหตายแล้วเมื่อกี้ผมกำลังแบบว่า mark จุดผมดีๆเลยมันมาแย่งอ่ะคุณดูโอ้ ใส่บอได้เลยใส่บอได้เลยนะครับอันนี้ขออุ๊ยอ้าว ping เซิร์ฟป่ะนี่เอา ping ครับ ping หน้านี้ โอเค อันนี้ก็ของเขาใช่ไหมหรือของเราโอ้เขาตีได้ก่อนโอเคไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวพูดถึงไปดูดีกว่าผมก็ AFK มาประมาณสักนิดนึงนะครับเราไปดูว่าของที่เราได้มาเนี่ยได้อะไรมาบ้าง นะครับผมโอเค respawn กลับไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวผมไปดูของว่าผม AFK มาประมาณ5นาทีเนาะก่อนมาคลิปนะครับเดี๋ยวดูของที่ได้มานะครับก็นี่ประมาณนี้นะก็ดีอยู่นะก็ได้อยู่นะครับ ก็ถือว่าได้นะ AFK ตรงนี้นะครับผม ก็โอเคเลยแหละก็อย่าลืมมา AFK กันนะครับทุกคนสำหรับมือใหม่เนาะใครที่แบบว่าไม่รู้ว่ามาโลก2แล้วจะฟาร์มอะไรยังไงดีเนี่ยถ้าแบบว่าเก็บเงินได้ 10,000 ปุ๊บ ซื้อ pickaxe อันเนี้ยนะครับแล้วก็ไปยืนตรงนั้นได้เลยนะฮะ ยืนไปเลยนะครับเรื่อยๆเลยนะครับแต่ถ้าแบบมันมีหินใหญ่เกิดมาอย่างเงี้ย pickaxe นั้นตีไม่ได้ก็เปลี่ยนห้องนะครับเปลี่ยนห้องเปลี่ยนเซิร์ฟใหม่แค่นั้นเองนะครับทุกคนประมาณนี้เนี่ยผมรอเก็บซื้ออันนี้ต่อนะไม่แน่ก็อาจจะแบบพุ่งเป้าไปที่ 98,000 ให้มันจบไปเลยนะครับ ว่าคืนนี้ว่าจะเอาให้ได้นะฮะโอเค มาเดี๋ยวเราแจกโค้ดก่อนนะครับผมทุกคนมาโค้ดก็มีชื่อว่า free spin นะครับโค้ดนี้ก็ยังใส่ได้อยู่ก็อย่าลืมไปใส่กันนะฮะนี่โค้ดนี้ครับคือผมใช้ไปแล้วเมื่อกี้นะครับนี่ผมใช้ไปแล้วนะครับผมเพิ่งใส่เมื่อกี้เลยนะครับก็ตอนนี้ยังใช้ได้ก็อย่าลืมไปใส่กันด้วยนะทุกคนก็โอเคครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับหวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับทุกคนโอเคก็เดี๋ยวเราไปเจอคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe นะครับทุกคน เดี๋ยวไปเจอคลิปหน้าวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม